ไปเยี่ยมชมด้านบนจะเป็น บันไดที่ขึ้นไปสู่หน้าผาครับ ไปกราบพระ ขอพรกันนะครับ
ว่ามันจะตั้งตั้งตั้งแต่สายไป ถ่ายธาตุพนมบ้างตัดหัวผู้หญิงผู้ชายใส่เรือทั้งห้าลานเคยไปอยู่หนองบัวภูก็ไปไล่จนไปอยู่คลองไปทุกสามปีสามปี กับองค์อะไร กรุงเทพจนถึงรัชกาลที่หนึ่งมาไม่ดีแล้วก็จะไปช่วย
แค่หัวบอกกระดูกมันไฟเลย เออ ไหวไหมครับไหวไหม ไหวไหม ทำไมไม่หันหน้าลงล่ะครับ พระอาจารย์เพิ่นกำลังนั่งกระเช้าขึ้นมาทั้งพี่ มาข้างบน
ผมลงน้ำไหนบ่ครับนี่
ได้ได้ได้
นี่มากเลยนะครับลงลุงพี่ลงน้ำบ่ครับนี่
บอกบอกมันได้มันลงบอกได้
เหตุงาน
โอ้
นั่งเลยขึ้นนั่งนี่เลย
คนเดียวบ่ครับ
หลายคนกันได้ปลอดภัยปลอดภัย
ถ่ายได้ เยี่ยม
ตรวจสอบแล้ว
ผมลงน้ำนะครับลงลงตอนไหนนี่ครับนี่
ลงเดี๋ยวนี้แหละ
ไอ้โจบอกให้มันคนลงมาซ่อมนะ
เออคนเดียวมันบอก
นะครับนี่เป็นกระเช้า
ต่อไหม
ที่ขึ้นมาจากภาคพื้นดินนะครับ
เอไปทำไม
บอกบอกฟัง
แค่ ย่านอยู่ครับแต่ว่าสีลงแต่ก็
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เดี๋ยวโจบอกโยมโจบอกบอกเพื่อนก่อนนะ ซ่อมเด้อ บอกมันเด้อมีโยมลงมาซ่อม ตายแล้ว
ไปแล้วนะครับ คุณแฮกกับ <laughs> บาวละพกใส่ ขึ้นกระเช้าไปแล้ว
บอกมันเด้อมีโยมลงมาซ่อมบอกมัน เป็นยังจับไม่ได้เป็นยังไม่ต้องรอดไม่ต้องยากหรอก
แสดงว่าผมหมดแล้วนะ
บอกแน่
บอกแล้วว่ามันสิปล่อยเร็วว่ะ
ลองดูสิละ
มาบอกไม่ดี อันตรายความรัก
ไปรับไปรับขายแห้งไหม
นี่ว่ามองลงกระเช้ามาว่าหั่น
โอ้ยลงมาแล้วครับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตาเขาพินไปแล้ว น้ำตาสีไหล ไป